สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ข่าวเช้าลิเวอร์พูลนะครับอ่ะ กว่าจะบันทึกคลิปได้ก็หกโมงสิบนาทีนะครับ จริงๆตื่นมาตั้งแต่ตีห้านะครับมานั่งอ่านข่าวต่างๆนะครับแล้วก็เลยไปทำธุระก่อนวันนี้ฝนตกนะครับที่บ้าน มันก็เลยทำให้ ต้องรีบทำก่อนกลัวไฟดับนะครับเอาตัวที่สำคัญก่อนครับ รีดผ้าให้ลูกก่อน ไม่ได้รีดไว้นะครับไปชุดมาเลยอ่ะเอาตัวสำคัญก่อนแล้วค่อยมาอัดคลิปดีกว่านะครับ ข่าวที่เตรียมไว้นะครับอืม ก็คงเป็นผลงานของลิเวอร์พูลนะครับในการเฉือนแอตเลติโกมาดริดไปสามประตูต่อสองนะครับ แล้วก็ดราม่าต่างๆที่ตามมานะครับโดยเฉพาะเรื่องของซิโมเน่นะครับเมื่อคืนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีการแข่งขันอีกนะครับอ่ามาเรามาดูกันครับว่าผลการแข่งขันเมื่อคืนเป็นยังไงครับ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับชนะกาตาสลายไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับกาตาสลายนี่เราต้องไปเยือนนะครับ ที่ตุรกีอยู่นะครับ แต่นัดแรกกาตาก็กาตาสลายนะครับก็แพ้ให้แฟรงก์เฟิร์ตไป ห้าหนึ่ง นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะนาโปลีไป สองศูนย์ นะครับนาโปลีโดนใบแดงหนึ่งคนนะครับแมนเชสเตอร์นี่ซิตี้ก็ ใช้เวลาในครึ่งหลังนะครับฮาแลนด์ยิงนะครับเบิกล่อง แล้วก็น่าจะเป็นเอ็นกูนะครับ อ่า โมอานะครับที่ ไม่ใช่อันนั้นมันลีโอนะครับอ่า โดกูใช่ไหมครับ โดกูหรือโดกูเนี่ยของอ่าแมนซิตี้นะครับยิงเป็น สองศูนย์ นะครับว่ากันไปนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลนะครับก็เปิดบ้านแพ้ให้บาร์เซโลนาไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ บาร์เซโลนานี่ได้สองประตูจากมาคัส แรชฟอร์ดนะครับอืมแล้วก็นิวคาสเซิลเป็นอ่า ไข่นาปีกซ้ายเอ๊ะจะไม่ได้ที่ลิเวอร์พูลสนใจ <laughs> แม้จำชื่อไม่ได้แกล้งพูดนะครับมาจำไม่ได้จริงๆนะยิงไล่คืนมาเป็นอ่าหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ในช่วง ท้าย ในเกมนะครับเป็นทดเวลาบาดเจ็บนะครับจากกอร์ดอนนะครับอืมจำไม่ได้นะกอร์ดอน <laughs> เออก็สนใจนะครับมันก็มีข่าวนะครับว่า ฟอร์มฝืดๆของกักโป้นะครับผู้พันกักโป้เนี่ย อ่ากอร์ดอนมาดีไหมนะครับกอร์ดอนมาดีไหมนะครับอ่า แต่เท่าที่ตามข่าวนะครับเหมือนลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะครับเพราะว่าต้องการเก็บพื้นที่ตรงนี้นะครับไว้ให้กับเจ้าหนูลิโอโกมูฮานะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่า ผมก็ไม่อยากให้แฟนบอลเรานะครับในส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมเองนะครับคือผมไม่ค่อยอยากด่ากักโปขนาดนั้นนะผมคิดว่าเขาก็ทำโอเคของเขานะครับกักโปขนาดนั้นนะครับอืม ดังนั้นเวลาเขาเล่นไม่ดีผมก็ยอมรับนะว่าเขาเล่นไม่ดีนะครับ เราจะเห็นว่าในนัดกับแอตเลติโกมาดริดนะครับอาร์เนอร์สล็อตถึงกับขั้นถอดเขาออกนะครับ คงจะชัดเจนแล้วว่าเขาไม่ใช่ลูกรักนะครับ งานที่เขาทำเขาทำได้นะครับหมายถึงว่าเล่นตามแผนได้แต่เวลาต้องการเปลี่ยนแปลงอาร์เนอร์ก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับอาร์เนอร์ให้โอกาสกับผู้เล่นทุกคนนะครับแต่เขาก็จะมีคนที่แบบอะไรครับ อยู่ในใจเขาใช่ไหมครับคนที่เขาชอบใช้ไปก่อนนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้เขาก็ปรับออกนะครับก็ไม่ค่อยเห็น ว่าจะเป็นเรื่องผิดปกติหรือลูกรักอะไรนะครับ อ่ะสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับมาดูที่ผลงานกันนะครับเปิดบ้านชนะอ่าคารัสอามาตี้นะครับทีมจากคาซัคสถานใช่ไหมครับ สี่หนึ่ง นะครับแล้วมันมี คู่ประมาณห้าทุ่มกว่านะครับบ้านเราก็เป็นอ่า คับบูสนะครับชนะโมนาโกไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับเหมือนกับอ่า ใครนะจำจำไม่ได้มินามิโนะใช่ไหมครับทำสถิติเป็นนักเตะญี่ปุ่นที่เล่นในแชมเปี้ยนลีกสูงที่สุดนะครับเฉพาะนักเตะญี่ปุ่นนะครับที่ได้เล่นใน ยู ซี แอล นะครับอืม มินามิโนะที่เคยได้แชมป์กับเราปี สองพันสอง นะครับ ไอ้ปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหม ที่ยุคคอปนะเออปี สองพันสอง หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่ะขอโทษนะครับถ้าจะลืมนะครับอ่า ลืมปีลืมอะไรบางทีก็นึกได้ก็พูดนะครับส่วนใหญ่ผมบันทึกคลิปผมจะไม่ค่อย อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ค่อยทำสคริปต์อะไรมากนะครับนั่งเล่าไปตามความรู้ของตัวเองนะครับก็คือประมาณว่าเล่าให้แฟนๆฟังนะครับเล่าให้เราฟังนะครับมันก็เลยออกอีหลักนี้นะครับส่วนโคโบเฮนเกนนะครับอ่าก็เสมอกับเลเวอร์คูเซ่นไปสองประตูต่อสองนะครับ อ่า ไข่ของเราควอนซ่านะครับลงเล่นเก้าสิบนาทีนะครับเลเวอร์คูเซ่นเขาเล่นหลังสามนะครับควอนซ่ายืนเป็นกองหลังตัวที่สามฝั่งขวานะครับ อันนี้คือผลฟุตบอลเมื่อคืนนะครับส่วน วันเสาร์นะครับที่น่าสนใจก็คือลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเออ อ่าใช่สิลิเวอร์พูลนะครับเจอกับเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนะครับวันเสาร์ รอดูรอติดตามนะครับ ส่วนอื่นๆขอข้ามนะครับฟุตบอลคู่อื่นๆมันเยอะนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจหลังจากฟุตบอลนะครับผ่านไป เกี่ยวกับแอตเลติโกมาดริด เรื่องอื่นๆก็คงไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่า น่าจะมีหลายๆกูรูหลายๆอินฟูเล่าให้ฟังแล้วนะครับ อ่าอย่างล็อบโบนะครับล็อบโบ พูดเชิงตลกนะครับกับสถานี ที เอ็น ที นะครับสปอร์ตนะครับว่า เอารางวัลพุสกัสอวอร์ดมาเลยนะครับพุสกัสคืออะไรนะครับพุสกัสอวอร์ดก็คือรางวัลประตูยอดเยี่ยมนะครับ เจ้าตัวบอกว่าแหมโมซาลาห์ยิงมาตั้งเยอะแล้วให้ฉันยิงบ้างไม่ได้เหรอนะครับ แต่เขาก็พูดจริงๆว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันเข้าไปยังไงครับ เขาก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นเฉยๆนะครับแล้วมันก็บอลมาโดนเขาเด้งเข้าประตูไปนะครับแหมสีหน้าสีตาล็อบโบนี่ได้อารมณ์มากนะครับ อย่างฮานะตัวโจ๊กประจำทีมนะครับเนี่ย อ่าล็อบโบนะครับดู นะครับอ่ะป้ากันไปนะครับ เจ้าตัวก็ยอมรับอยู่ไม่ไม่รู้เหมือนกันเลยว่ามันเข้าไปยังไงนะครับ อ่ะเรื่องอื่นๆก็จะมีประเด็นดราม่านะครับอย่างเช่นซิโมเน่นะครับ กับแฟนบอลลิเวอร์พูลครับคือซิโมเน่น่ะโดน น่าจะโดนยูฟ่าตั้งข้อหานะครับตั้งกระทงก็คือมาทะเลาะกับแฟนบอลนะครับตัวซิโมเน่เองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาโดนแฟนบอลเนี่ยด่าตลอดเก้าสิบนาทีนะครับพอประตู สามสอง ก็เลยโกรธโมโหควบคุมไม่อยู่นะครับเหมือนโดนเยาะเลยประมาณว่าโดนเหยียดประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตะบะแตกจะไปเอาเรื่องแฟนบอลกาดก็มา อ่า กาดก็มาห้ามนะครับแต่ทีนี้มันก็มีประเด็นพัวพันกันมาอีกว่าอ่าทีมงานซิโมเน่ก็เข้ามาแจมนะครับหมายถึงพวกผู้ช่วยต่างๆครับ แล้วมันมีอยู่เจ้าหนึ่งนะครับ ที่ยูฟ่าน่าจะสอบหนักนะก็คือเป็นประเด็นว่า เจ้านั้นเดินมาแล้วมา อ่า เขาเรียกอะไรบ้วนน้ำลายอ่ะถมน้ำลายบ้วนน้ำลายนะครับ ใส่แฟนบอลนะครับ อันนี้จริงไม่จริงเราก็รอดูนะครับ ดูภาพนะครับ ใช่ไหม นี่ครับจังหวะนี้เห็นไหมครับจังหวะคนนี้นะครับอ่าเนี่ยเขาว่าน่าจะมา ตุ้ยน้ำลายใส่แฟนบอลนะครับ แฟนบอลที่เป็นปัญหานะครับในโลกออนไลน์เขาก็จับภาพได้ก็คืออีตาคนนี้นะครับจอห์นพูเตอร์นะครับ จอห์นพูเตอร์ก็บอกว่าหลังอ่าซิโมเน่แถลงเนี่ยเขาก็บอกว่าอันนี้ขออนุญาตอ้างอิงจากพี่กบนะครับ อาเพจของกัปตันนัมเบอร์สิบสองแล้วครับบอกว่าซิโมเน่เนี่ยไม่พูดความจริงทั้งหมด ก็พูดออกมาสิผมไม่ได้เหยียดผิวผมไม่ได้เหยียดเชื้อชาตินะผมไม่ได้เอ่ยถึงกอกฟอกแกรนเลยนะครับอ่าแต่ผมใช้คำหยาบผมยอมรับนะครับผมด่าด้วยคำหยาบผมยอมรับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติในสนามนี่ การเย้ยกันกันแบบพี่กบก็ใช้คำว่าฟักแฟงแตงกวาเราก็น่าจะพอเข้าใจนะครับคนที่ดูบอลจะรู้หรือว่าฝรั่ง คำว่าอะไรนะครับที่เขาชอบพูดกันนะครับเขาจะชอบแจก ฟักแจกแฟงแจกอะไรกันเห็นไหมครับแจกลูก ผลไม้แจกผักอะไรกันนะครับเออในสนามก็เป็นอันเข้าใจประมาณนั้นครับผมก็เลยเห็นประเด็นน่าสนใจเด็กใหม่ๆอาจจะไม่รู้จักนะครับว่าไอ้ประเด็นที่นายคนนี้พูดถึงคืออะไรบ้างนะครับ คือเท้าความก่อนนะครับว่า ในอังกฤษเนี่ยมันก็มีการเหยียดเชื้อชาติเหยียดอะไรอยู่แต่ถ้าทำจริงนะครับโดนแบน ล่าสุดของเรายังโดนแบนใช่ไหมครับที่มี เหมือนคนพิการคนหนึ่ง ไปเหยียด เซมิโยนัดบอร์ดสมัตนะครับน่าจะโดนแบนแล้วก็โดนขึ้นศาล โดนตำรวจ เหมือนหมายเรียกเลยนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่ของเขานะครับนายคนนี้ก็คงไม่ได้ด่าหรอก แต่เมื่อคืนฟังพี่หน่องพูดนะพี่หน่องบอกว่าในคนนี้ก็ใช่ย่อยนะครับในคนนี้เคยด่า หญิงผู้พิการในสนามหรืออะไรเนี่ยครับในแมตช์การกุศลอะไรจนแบนห้ามแบนห้ามเข้าสนามเป็นปีหรือสามปีนี่ครับเกี่ยวกับลิเวอร์พูลแล้วนะครับ อย่างว่าครับแฟนบอลแบบนี้มันมีเยอะนะครับ แบบด่าโน่นด่านี่ด่านั่นนะครับ แต่ เหมือนที่พี่กบเอาลงซิเมโอเน่เนี่ยก็ใช่ย่อยนะครับ ดูประวัติของเขานะครับประวัติของซิเมโอเน่ถึงเท้าความนะครับอันนี้ก็แสดงท่าดีใจแบบไม่สุภาพนะครับจนโดนแบนไปนะครับ จับ คงรู้นะครับท่านี้คนที่ดูบอลก็คงรู้ว่าเขาเขย่าอะไรนะครับซึ่งมันไม่ควรทำนะครับตัวซิเมโอเน่ก็เขาก็ยอมรับว่า นัดนี้กับลิเวอร์พูลเขาก็ไม่ควรทำนะครับไม่ควรออกมาตอบโต้แฟนบอลนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกว่าเท้าความไปน่าสนใจก็คือว่ามันเป็นประวัติครับ ว่าทำไมอังกฤษกับอาร์เจนตินาเนี่ยไอ้มันมีปัญหากันเรื่องฟอกแลนด์นะครับฟอกแลนด์เนี่ย เด็กยุคใหม่อาจจะไม่รู้นะครับคือในปีหนึ่งเก้าแปดสองนะครับ มันมีการอ้างสิทธิ์เหนือหมู่เกาะฟอกแลนด์ถ้าเราดูแผนที่นะครับผมเอามาจากวิกิลีกส์นะครับแผนที่คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่นะครับหมู่เกาะฟอกแลนด์นะครับมันจะใกล้กับประเทศอาร์เจนตินา อ่ะถ้าเด็กประถม เรียนหนังสือใช่ไหมครับหรือน้องๆเรียนหนังสือลูกๆเราเรียนเนี่ยเราก็ให้เขาถามว่าเนี่ยมันคนเป็นของใคร มันก็ควรเป็นของประเทศอะไรครับอาร์เจนตินาใช่ไหมครับใกล้อาร์เจนตินามากครับห่างจากอาร์เจนตินาไม่เยอะ แต่มันคือแบบว่ามันสืบเนื่องมาจากยุคล่าอาณานิคมอะไรการครอบครองดินแดนนะครับ ดินแดนเหล่านี้ตัวอังกฤษเองนะครับเนี่ยก็อ้างว่าฉันเป็นผู้ครอบครองอยู่นะอย่าลืมนะครับว่าสมัยยุคล่าอาณานิคมอังกฤษเอ่ยฝรั่งเศสเอ่ย พวกเขายึดครองทั้งเกือบทั้งหมดนะครับสเปนเนี่ยยึดครองอเมริกาใต้เกือบทั้งหมดนะครับ นะครับพอเข้าใจนะครับทำให้อเมริกาใต้ส่วนใหญ่ใช้ภาษาโปรตุเกสกับภาษาสเปนที่โปรตุเกสกับโปรตุเกสสมัยก่อนใช่ไหมครับยึดครองอยู่นะครับ ส่วน รายละเอียดลึกๆก็ลองไปศึกษากันดูนะครับพูดง่ายๆว่ามันก็เลยเกิดสงครามอ้างสิทธิ์ระหว่างอาร์เจนตินากับอังกฤษผลสุดท้ายอังกฤษก็ชนะนะครับใช้เวลารบกันอยู่สองเดือนนะครับ ก็มีทหารเสียชีวิตโดยเฉพาะอาร์เจนตินาเยอะนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า อังกฤษก็มหาอำนาจของโลกนะครับในยุคหนึ่งเก้า แปดศูนย์เนี่ยช่วงสงครามเย็นอังกฤษก็คือหนึ่งในมหาอำนาจของโลกนะครับ สงครามเย็นระหว่างสหรัฐอเมริกากับโซเวียตในอดีตนะครับ อังกฤษก็อยู่ในข้างของสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับอยู่ฝั่งอเมริกานะครับ สงครามตรงนี้ใช้เวลาประมาณสองเดือนนะครับอังกฤษก็ยึดได้ทหารอเมริกาไอทหารอาร์เจนตินาก็ตายเยอะนะครับ แล้วมันก็ เกี่ยวพันไปถึงฟุตบอลโลกใช่ไหมครับ ฟุตบอลโลกที่เม็กซิโกนะครับแล้วเป็นตำนานก็คือ Hand of God ของอ่า มาราโดน่านะครับ ก็คือมาราโดน่าใช้มือปัดเข้าประตูนะครับแล้วก็เฉือนชนะอังกฤษนะครับใน ฟุตบอลโลกครั้งนั้นจนกระทั่งตัวเองไปถึงแชมป์โลกนะครับเป็นตำนานความสะใจของคนอาร์เจนตินานะครับการกระทบกระทั่งกันของสองประเทศในเรื่องกีฬาก็เลยเกิดขึ้นมาตลอดนะครับ ประเด็นดราม่าหนักๆอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นเบคแฮมที่เกี่ยวกับซิเมโอเน่โดยตรงนะครับ น้องๆที่เกิดใหม่อาจจะยังไม่ทันครับมันเกิดขึ้นในปี ประมาณฟุตบอลโลกหนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับฟรองฟรองฟุตบอลโลกหนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ซิโมเน่ตัดฟาวล์เบคแฮมครับ แล้วตัวเบคแฮมเองเนี่ย ดันไปเอาคืนนะครับเนี่ยภาพสังเกตนะครับเห็นไหมครับไปยกขาขัดขวางซิโมเน่ซิโมเน่ก็ จามันยาอยู่ครับก็จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกครับซิโมเน่ก็ล้มลงครับ แล้วกรรมการก็ ตัดสินใจว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีนะแล้วก็ให้ใบแดงเดวิดเบคแฮมไปนะครับ เป็นตำนานเลยครับเดวิดเบคแฮมตอนนั้นยังเป็นแบบดาวรุ่งที่กำลังดังมากนะครับอ่าด้วยความหน้าตาอะไรต่างๆครับ แล้วอังกฤษก็แพ้อาร์เจนตินาตกรอบไปเบคแฮมนี่โดนด่าแบบเละมากนะครับเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับเป็น ด่ากันทั้งประเทศนะครับเบคแฮมโชคดีที่เขาว่าความเขาเรียกอะไรครับ เขาตั้งสมาธิตั้งอะไรต่างๆโดนคนอังกฤษด่าทั้งหมดแต่กลับมามุ่งมั่นกับฟุตบอลนะครับจนเป็นเบคแฮม ที่เป็นตำนานทุกวันนี้นะครับนี่คือส่วนหนึ่งของฟุตบอลนะครับอย่างที่บอกครับซิเมโอเน่ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ ในเรื่องต่างๆนะครับซิโมเน่นี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับเป็นเหมือน dark เล่นฟุตบอลเป็นตำแหน่งกองกลางนะครับออกจะ dark ๆหน่อยนะครับเล่นแบบโหดหน่อยแล้วก็มารยาหน่อยนะครับตามสไตล์ฟุตบอลก็คงไม่โทษใครไม่ว่าใครนะครับเรื่องของแฟนบอลกับ ผู้เล่นเนี่ย ก็มีบ่อยนะครับที่ดังที่สุดนี่น่าจะเป็น เอริกคันโตนาถ้าจำไม่ผิดนะครับเอริกคันโตนากับกังฟูคิกของเขานะครับ เนี่ยครับจังหวะกังฟูคิกก็คือเอริกคันโตนาอ่าคือแมนยูยุค เก้าสิบ ครับเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับ แล้วไอ้แฟนบอลคนนี้นะครับ วิ่งลงมาจากอัฒจันทร์ชั้นบนมายืนด่าเอริกคันโตนาด่าไอ้ จุดๆๆไอ้ฝรั่งเศสไอ้จุดๆๆมาเธอฝรั่งเศสอะไรเนี่ยครับประมาณเนี้ย คันโตนา ทนไม่ได้ครับวิ่งไปกระโดดถีบ มันก็เลยกลายเป็นภาพจำอ่าเกี่ยวกับ การอะไรครับกระทบกระทั่งระหว่างแฟนบอลกับนักเตะนะครับ แล้วคันโตนาโดนอะไรคันโตนาก็ โดน แบนไปเก้าเดือนนะครับ โดนปรับเงินโดนอะไรต่างๆนะครับคันโตนาโดนแบนไปเก้าเดือนนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับเป็นข่าวดังในอังกฤษเลยนะครับช่วงนั้นดังมากนะครับ คันโตนากับกังฟูคิกของเขานะครับ <coughs> ขอไปนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับฟุตบอลอย่างที่บอกครับแฟนบอลบางทีมันก็เลยเถิด แฟนบอลลิเวอร์พูลเราเองก็ไม่ใช่มีแต่ดีเด่นทุกคนนะครับ ประเภทอย่างนี้ก็มีแล้วเรื่องแฟนบอลด่ากันกับกุนซือกับนักเตะมีไหมมันมีประจำครับหลายประเทศหลายสนามเนี่ยแฟนบอลยืนด่าหนักๆเหยียดผิวอะไรก็มีนะครับโดยเฉพาะยุโรปตะวันออกเนี่ยเรื่องการเหยียดผิวยิ่งรุนแรงนะครับ หลายประเทศสมัยก่อนนี่ต้องใช้กรงรั้วใช้อะไรต่างๆกั้นสนามฟุตบอลนะครับไม่ให้แฟนบอลลงมาได้แต่อังกฤษเนี่ยเขาเป็นประเทศน่าจะเป็นประเทศแรกๆมั้งครับ ที่มีเท่าที่ผมเห็นถ่ายทอดสดนะที่แฟนบอลนี่นั่งอยู่ข้างขอบสนามเลยนะ ใช่มันก็เลยทำให้เวลานักเตะคุยอะไรกันแฟนบอลก็ได้ยินแฟนบอลด่านักเตะนักเตะก็ได้ยินครับ เรื่องเหล่านี้ต้องอดทนมากนะครับเคย ขออ้างอิงหน่อยนะครับอย่างธนาธรใช่ไหมครับอ่า ใช่ชื่อธนาธรไหมดีวะเฮ้ย อืมนักเตะทีมชาติไทยนั่นแหละอ่าครับอย่างชนาทิพย์อย่างเงี้ยครับธีรทรเออจะธนาธรขอไปธีรทรเนี่ยก็เคยพูดนะว่าโอ้โดนโดนประจำครับโดนด่าโดนเหยียดจากแฟนบอลเนี่ย ชนาทิพย์นี่ขนาดที่เขาที่เห็นเขาเป็นแบบ เหมือนอ่านักเตะที่นิสัยดีมากๆนะครับเนี่ยความอดทนสูงมันก็มีบางครั้งที่เขา ตะบะแตกนะครับแต่ชนาทิพย์ เขาตอบโต้ด้วยการยิงประตูได้มั้งนัดนั้นนะครับแล้วก็วิ่งไปหาแฟนบอลคนนั้น นะครับวันนี้สิ่งที่ฉันทำฉันตอบโต้นายแบบนี้นะครับก็ชื่นชมนะครับไอ้แฟนบอลที่ด่าเขานะนะครับไปยั่วยุกลายเป็นกระตุ้นให้เขามายิงทีมตัวเองครับอืม มันเป็นเรื่องปกติในสนามนะครับก็รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาจะทำยังไงนะครับ อย่างกรณีของคันโตน่านะครับของคันโตน่าก็คือนอกคันโตน่าโดนแบนแล้วไอ้แฟนบอลคนนั้นก็โดนนะครับโดนจำคุกเจ็ดวันนะครับฐานใช้คำไม่สุภาพหรืออะไรต่างๆแล้วก็โดนปรับเงินอีกนะครับแล้วก็โดนเข้าห้ามเข้าสนามอยู่พักหนึ่งนะครับนะเห็นไหมครับส่วนแฟนบอลของลิเวอร์พูลคนนี้นายคนนี้ก็อาจจะโดนนะครับเนี่ย ดูดูภาพนะครับนะครับช่วงที่แอตเลติโกมาดริดยิงได้นะครับแล้วแกก็ลุกขึ้นชูสองนิ้วอย่างเงี้ยครับ แต่ ในมุมนึงก็ต้องบอกครับว่าถ้าแกไม่ได้เหยียดนะครับสิ่งที่ซิเมโอเน่พูดก็ต้อง ยอมรับมาสิถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงก็ต้องยอมรับมาว่าเขาเหยียดอะไรแต่ถ้าเขาไม่ได้เหยียดเชื้อชาติไม่ได้เหยียดอะไรนะครับ ซิโมเน่ก็ไม่ควรทำเขาก็พูดเองนะครับในงานแถลงข่าวว่าเขาไม่ควรทำนั่นแหละครับซิโมเน่ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่กระทำเพราะอย่าลืมว่าคุณคือ บุคคลสาธารณะนะในสนามคุณคือแบบอย่างนะครับที่ทำให้คนอื่นเขาเห็นนะครับคุณจะ dark side ใส่คนอื่นได้แต่ห้ามคนอื่น dark side ใส่คุณมันก็ คงไม่ใช่เรื่องนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตใช้ภาพประกอบจากเพจพี่กบนะครับอ่ะเรื่องอื่นๆดีกว่าครับปล่อยมันผ่านไปครับปล่อยให้ตามหน้าที่ของยูฟ่าตัดสินแล้วก็สโมสรลิเวอร์พูลเราก็อาจจะมีการ ตัดสินหรือดำเนินการเกี่ยวกับแฟนบอลนายคนนี้นะครับเพราะภาพลักษณ์สโมสรออกไปไม่ดีนะครับยังไงก็รอดูติดตามข่าวหรือบางทีก็อย่าไปใส่ใจเลยครับ เรื่องบางเรื่องมันนอกนอกเหนือจากฟุตบอล มาครับ ที่เราไม่ควรใส่ใจมากนะครับอย่าไปให้น้ำหนักความสำคัญกับข่าวแบบนั้นเลยนะครับ อันนี้คือเล่าให้ฟังนะครับในใจคิดอย่างนั้นแหละแต่เอามาเล่าตั้งนานเลย <laughs> ไม่ให้ความสำคัญแต่เล่าตั้งนานเลยนะครับจริงๆอยากเล่าเกี่ยวกับฟอกแลนด์นะครับเพราะว่ามันเป็นวิชาสังคมนะครับประวัติศาสตร์สังคมนะครับเด็กรุ่นใหม่บางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเหมือนกับเกาะฟูนันของเวียดนามนะครับเกาะฟูนันของเวียดนามใช่ครับที่ จริงๆเนี่ยมันควรเป็นของประเทศอะไรล่ะครับในเมื่อเนี่ยฝั่งนี้เป็นของกัมพูชา เออต่อเกาะฟูก๊กไม่ใช่ฟูนันนะครับแต่กลายเป็นเวียดนามยึดครอง ครับอ่าก็เปรียบเทียบว่าแล้วทำไม ไอ้เกาะฟูก๊กเนี่ยไม่อยากได้คืนเหรอไม่ไปเล่นกันเหรออยากได้อะไรไม่อยากได้เกาะกูดก็ดินแดนไทยมันถึงตรงนี้ แล้วอยู่ดีๆจะมาลากเส้นเอาเกาะกูดได้ยังไง ไอ้เกาะที่ควรไปลากก็คือไอ้เกาะฟูก๊กนะ แม่ เหม็นก็นะ นี่นะครับถ้าไม่เรียนประวัติศาสตร์ไม่เรียนอะไรนะครับอย่างที่บอกครับว่า ก็ต้องยอมรับว่าเขมรส่วนใหญ่เขาเรียนหนังสือน้อยเขาไม่ค่อยได้เรียนนะครับอย่างล่าสุดถ้าใครไปตามข่าวไอ้ที่ภาพ ถือไม้ถืออะไรมันดึงลวดหนามมันปะทะกับไทยเรานะ มันเคยทำแล้วครับสมัยทะเลาะกับเวียดนามมันก็ทำอย่างเงี้ยเวียดนามก็เลยตัดปัญหาสร้างรั้วติดชายแดนให้หมดเลย มันไม่ได้รักกัมพูชาขนาดนั้นนะครับไทยเราเนี่ยก็เมื่อไหร่ผู้บริหารหรือเมื่อไหร่ผู้มีอำนาจนะครับจะตัดสินใจสร้างสักทีนะผมว่า จะไปกลัวอะไรกลัวเขาร้องเรียนกลัวว่าจะเสียดินแดนกลัวว่าฝั่งนั้นเขาจะลุกล้ำ ก็เรามีทหารเรามีอะไรอยู่ ตราบใดถ้าคุณไม่แก้ปัญหามันก็จะเป็นปัญหาให้ลูกหลานอย่างนี้ไปตลอด เอออันนี้คือประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องนะครับอ่ะข่าวอย่างที่บอกครับว่าสตีเวนเจอราร์ดนะครับมาเรื่องของเราดีกว่าครับ เหมือนจะได้รับการทาบทามให้ไปคุมทีมเวกแฮม เวกแฮมทีมฮอลลีวูด เอฟ ซี นะครับที่มีคนเรียกเล่นๆนะครับทีมเวกแฮมนี่เจ้าของคืออ่า อ่าเรโนนะครับจำได้ไหมครับไลอันเรโนก็คือคนที่แสดงเป็นเดดพูลนะถ้าเด็กสมัยใหม่ดูหนังจะรู้นะครับเขาก็ซื้อทีมฟุตบอลนี้ตั้งแต่นอกลีกเลยมั้งครับแล้วก็ปั้นปั้นปั้นมาเรื่อยจนเข้ามาในลีกแต่ช่วงพอขึ้นมาในลีกอาชีพจริงๆอ่ะ ฟอร์มไม่ดีนะครับช่วงนี้ก็เห็นบอกว่าอาจจะเปลี่ยนกุนซือบางทีอาจจะเป็นเจอราร์ดนะครับเหมือนอยากได้เจอราร์ดเข้าไปคุมก็รอดูว่าจะจริงหรือเปล่านะครับกับสตีเฟนเจอราร์ดนะครับ ข่าวอื่นๆนะครับอืมมูรินโญ่นะครับอ่า ขอพูดถึงนะมูรินโญ่ไปคุมเบนฟิก้านะครับมูรินโญ่นี่เคยคุมเบนฟิก้าอยู่สิบเอ็ดนัดนะครับก่อนที่จะออกไปนะครับแล้วก็โด่งดังกับปอร์โต้แล้วก็เป็นตำนานเท่าทุกวันนี้ตอนนี้ได้รับการแต่งตั้งทางการแล้วนะครับไปคุมทีมเบนฟิก้านะครับคนดังมูรินโญ่นะครับ ส่วนข่าวลิเวอร์พูลเล่านะครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ <laughs> จากกันด้วยรอยยิ้มของโลโป้นะครับวันนี้ชิวๆนะครับแล้วก็ ไปทำงานก็ระวังด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับตัวผมเองก็ขับรถอย่างระวังนะครับพวกท่านก็ขับรถอย่างระวังด้วยกันนะครับขอให้มีความสุขกับชัยชนะนะครับวันเสาร์เจอกันนะครับวันเสาร์ลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันนะครับอ่าเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับเดี๋ยวจะเอาคลิปต่างๆมาเล่าให้ฟังนะครับความเป็นเมอร์ซี่ไซด์หรืออะไรต่างๆสรุปให้คนรุ่นใหม่ฟังบ้างหรือ พ่อแม่พี่น้องอย่างเราอยากรู้อยากเห็นอะไรนะครับก็เมมมาได้นะครับขอบคุณที่ กดไลค์นะครับอ่าขอบคุณที่คนที่มากดไลค์นะครับวันละไลค์สองไลค์ก็ดีใจขอบคุณที่มาดูนะครับ มีคนดูสิบคนยี่สิบคนผมก็ดีใจแล้วนะครับสำหรับข่าวที่ทำนะครับอ่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับหกโมงครึ่งแล้วนะครับขออนุญาตหยุดแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะลงคลิปแล้วก็อาบน้ำไปทำงานแล้วนะครับสวัสดีครับ